สวัสดีครับยายสิน กินแซบครับมื้อนี้ครับ โจแนะนำเมนูลาบเป็ดครับลาบเป็ดเทศ อยู่บ้าน มากินบ้านหมู่ครับมื้อนี้ครับกำลังถอนขนอยู่ แต่ถ้าติดตามเบิ่งเอาเด้อ อันนี้มือถอนขนครับ มือฉมัง
มือสังหาร
มือทหาร
ต้องหามันแล้วก็เลี้ยว นี่นั่งเล่นอยู่บ้านบ่ต้องเอาไปให้มัน
ครับ วิธีร่นเป็ดแบบ เดอะฟาสครับร่นแบบรวดเร็วครับมาตรฐาน
8,800
เนาะฟาสแปด นี่ คนเกียงตับ
ล้างก่อนบ่ลูก
โอ้
เส้นเห็ดเป็ดคือว่าได้ข่าวว่ากินซุมื้อบ่
เป็นชั่วโมงแล้ว
เฮ็ดกินซุมื้อแม่นบ่ <laughs> มาตรฐานอีหลี
ว่าเป็นว่าใกล้แล้วอยู่
หลายเหลือเกิน
หลายหักแล้ว
ฟาร์มเนาะ มีทุกอย่างเนาะ
ว่าป้ามเป็ด น้องภูมิอย่าสิดื้ออะไรเด้ อย่าดื้อนะลูกนะ
นี่ครับ ในช่วงการ ชำแหละ เฮ็ดอย่างดีครับยังมันเลยมันเต็มท้องเลยเต็มตัวเลย
ส่งเข้าไปกินก็บอกไอ้เขากับอยู่ตอนหนึ่งก็จะไปสู้กินแต่เขาบ่หัวเป็นลูกว่านตอนนั้น
อ๋อ เหรอ
เออ
นุ่มแล้วเนาะ
ส่งเข้าไปไหม กินหลับเป็ดอยู่หันละ
ดูคักเด้อ
ผู้หน่อยก็เขาเนาะเขาเฮ็ดให้เฮ็ดให้กินแล้ว
เออ
มาตรฐานนะ
ผู้ใหญ่เขาก็เป๊กอยู่นั่นแหละ
เป๊กตายนั่นเด้อ
ผู้หน่อยเขา
ธรรมดาแหละเดี๋ยวใหญ่ขึ้นไปก็สิเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกนะ
ตกแรงมากอะ ไปหน่อยซ้อมมวยบาดนี้
เอาภูมิโอ้ยจ้า ไม้เดียวอยู่ไหนวะ ไม้เดียวอยู่ไหนวะ
นี่ครับชำแหละเครื่องใน
เครื่องก๋วยเตี๋ยวกู
วิธีทำเป็ดแบบสูตรอีสานบ้านๆครับ นี่ปาดออกเครื่องตัวเลย เทคนิคนี่คือ ไม่มีผู้ใดคือ เพราะเพิ่นเฮ็ดชำนาญแล้ว
คือผู้ใด
มือบัดจะมือเพชฌฆาตชำแหละเป็ดนะ ไปครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไป
ดีแปลก
ไม่ได้ขนมมันไปไม่ถึงขนมทั้งได้อีกแล้ว
เอามันไปเอามาจากไหนแม่อะ มันขึ้นตู้เอาบ่
ว่าเปียก กินบ่ก๋วยเตี๋ยว ฮะ มีเอาฝาก กินมาเลย กินกับอันตันอะไร กินมะแถว
เป็ดกลางสายฝนครับโอ้บรรยากาศสุดยอดครับ
เดี๋ยว มา
นี่ขัดสมาธิฟักเลยบ่ครับ อันตรายเลยวะ
ตั้งใจหักเอาเถอะ
วันหลังอยากแสดงว่าเอาแสดงจังหน่อยเนี่ย
เอามึงหมุน ไม่ใช่หาง เอาก็หมุนถึงเรื่องของเรา เมื่อกี้เรื่องนี้ไม่ได้มาแข็งป่ะ
เกียงว่าตายเนาะ
ยังมันมาคุยวะ
ตัวแตก
มั่วไปเบิดเลย
ต้องคือกูนี่บ่หัวคือว่า
ขี่กูนี่ นี่ประกอบ
แล้วพ่อได้กินขนมฟรีแล้วมั้ง ไอ้นี่ไปกินไปกินไป เอาเลย
ไม่ใส่กินนะ
เออกินบักไรล่ะคือเพื่อนแห้งแห่ไม่อยากกับมึง
นี่เด้อ เดี๋ยว
เออมึงแถวห้านี่ไม่ได้ขี้ตมเลย เหยียบเงี้ย
ไว้หมูสองหมูสองทำไม
อ่านคือเอามีดมาเด่นเหรอเอามีดมานำเหรอบัด หนึ่งมีด
เอามาเนี่ย ไหนมานั่งอยู่ไหน เอานี่เลย ไปออกเบิ้งไง
เมียไปพี่ตู้ไปมันจะเอามีดกลัวมาเลยเนี่ยน่ะ
วันนั้นปาดข้อเป็ดปั๊บผมมันลุกปังงานกันไปเหมือนเลย <laughs> ตอนแรกปากดีกันเหลือเกิน
ผู้ใดเนี่ย
ไอ้วันหน้าไอ้น้อยนี่ละ
ขานั่น ขา
พอเบ็ดเป็ดว่าปาดข้อลุกปังงางว่ากันนี่มัน
สองสามสาวแล้ว คุณละ
ประมาณกะความกาเวลาอยู่
น้ำสาบานแล้ว เอาแล้วคุณละแล้ว
ละ ว่าอย่างนะจัดให้เมานอกเลยนะ แต่ไม่ต้องสายแข็งมาเลย สู้ว่าได้หรอก
สอบไม่ดีกัน
ซ่อมมาดีพด
มีโทรถามหาบ่
ต้องแพ้คัดออกทีละคนนะ
แม่ที่สอง
เป็ดตัวหนึ่งได้เนื้อบักหลายครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ย สับเอาหอยกระดูก
ถ้าฉันเสียนะโจตายเมีย
เออดีใจแล้วเขาดีใจน้ำหลอกหลาเอ้ย กูแซงมึงทั้งไปทั้งกลับเลยนะ หลังจากรถคุยกับตอง
ให้วันอบรม
เจ้าแก่ส่วนยางยังไงไปมั่วซั่ว
เออให้แม่กูไม่ให้แม่ย่อย
โอ้โหเมนูทีเด็ดครับนี่ครับเฮ็ดยังเนี่ยหมู
ย่างหัวเป็ด
หัวเป็ดบ่
ย่างหัวเป็ด
เอ้ยเป็นตาแซ่บเลยเว้ย
ใส่
เบิ่งเลยเดี๋ยวเพิ่มปิด
ใส่ดีด้วย
อันนี้ยังนะด่างมันเหรอ
อันนี้ตูดเป็ด
ตูดเป็ด
อันนี้หัวเป็ด
หัวเป็ด โอ้
หัวเป็ดเทพ
เมนูที่เด็ดครับ
ลาบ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 
อันนี้สิได้แย่งกันกินกับเมนูนี่เหรอครับว่า
เวลามันร้องมันจะร้องลาบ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 
มันแปลไปประกวดมันแปลไปไทยแล้วนี่
โอ้
นะ คนไปประกวดบ้านแม่งาเอานั่นมานำ เพิ่นหัวเอาอันหัวหอมแดงไหม
เฮ้ยแต่อารมณ์สูงนี่เนาะอารมณ์
อันนั้นอันนั้นอะไร หอมแดงหอมแดงหอมแดง
บ้านยายเนี่ยมันยางไปบ้านยายนั่นน่ะ
ครับต้มกระดูกเป็ดครับ ใส่ใบมะกรูดหลายๆหอม
สองกรัมเอง สองกรัมก่อน
ๆโอ้หอมกรุบเลยใบมะกรูดหลายอีหลีวะ สุดยอด เดี๋ยวแซ่บครับนี่ครับ รอมันเดือดเดี๋ยวก็ปรุง อันนี้สิร้อนบ่ ตำกระเทียมไทยเหรอ
กระเทียมมาจากนอน ตามใส่เครื่อง
เดี๋ยวเขาจัดการเนี่ย
เอาอันขาห้อง
ลงมือครับมื้อนี้ตำเครื่อง <laughs> ลงมือตำเครื่อง อันนี้ใส่หม้อต้มบ่ ไม่ต้องเรียนมากก็ได้มั้ง
เข้าเครื่อง
เขาอยู่
มันแตก ไม่ละเอียดไม่แตกพริกมันแตกดี
ครับครับครับเจ้านาย
เชฟ
เชฟ
พริกไม่แตกมันจะไม่อร่อย
แม่นบอก
ตำต้องตำพริกก่อนให้มันแตก
อ๋อครับครับ
เห็นไหมพริกยังไม่แตกเลย
เดี๋ยวก็แตกแล้วไง
พริกแตกมันก็จะมีรสชาติ
ถ้าพริกแตกครกแตกนะ
เปล่า
เขากับคือว่าอะไรมันตกตำบักพริกก่อนพี่น้อง
เออถ้าพริกแตกครกแตกนะ
ถึงไอ้มันก็เป็น
มันจะไม่เผ็ดมันจะไม่มีรสชาติ
เดี๋ยวเผ็ดหลาย
พี่ดูดีอยู่ เป็นเจ้า
นั่นแหละ
เอาเด็ด ไปเอาไปใส่
เอามีไปวะ
เอา
อ่ะมีแบบ
เอาพี่มาเอาพี่มา เอามาใส่
พี่บอกกลับบ้านยังไงคะบอกกรุงเทพ ไปกับจิมมี่เหรอ
บุ้ยเรียกว่าสากวะ
ฮะ ใส่
เออยกสากมาเลย วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง ตรวจเลยวะเฮ้ยไม่แซ่บเลย โอเค เดี๋ยวครับนี่ครับมาใหม่ครับ ต้มเป็ด สูตรอีสานเล่ามันทวัน ต้มใส่พริกแห้ง แซ่บไหลไปขอติดตามการห้อง นี่ใส่หัวน้ำติดพก นี่ครับกำลังคั่น เอาเกลือคั่นเนื้อเป็ดแมันบ่นั่ง
เกลือคั่นมะนาวคั่น
เกลือกับมะนาวคั่น
มันจะได้นุ่มเวลาลวนเนี่ย
แต่ว่าสิบ่เข้มกับ
แม่ของเซียวแม่เฮาไป
เข้มดอก
อ๋อตัดไป
ย่ายเขาไป
มื้อนี้อาศัยครับมื้อนี้มากินเบิ่งเชฟบ้านทวันครับแม่ครัวสุดยอดครับ
บ่เป็นหยังดอกรถของเจ้าน่ะมันเอาโลดบ่เป็นค่าที่ดอก แต่พวกเจ้าสิซื้อค่าน้ำมันไหลบัวมันเป็นร้อยเนี่ย เดี๋ยว
เมนูหัวเป็ดครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไก่ครับอันนี้ตูดไก่ มันจะยิ่งตูดไก่
ไหนตูดไก่ตูดเป็ดตูดเป็ดกับว่าตูดเป็ดเอาไป
ตูดเป็ด sorry sorry
sorry ดิ
เป็ดจะคล้องกัน ว่าไก่อยู่
เป็ดจะของยังว่าไก่อยู่ดิ sorry พร้อมวะ ไก่
อันนี้หัวเป็ดครับหัวเป็ด
หัวเปรตหัวเปรต
หัวเป็ด
ถ้าบีขมๆครับสุดยอดครับลองซิมเบิ่ง อันนี้ก็
ดิน
ไอ้สารคามยังเขาเอิ้นว่า
ส้มหมู
สมงัว
ส้มตอน
สมตอนสารคามเป็นตาแซ่บอยู่ดอก ซิมไปแล้วมันคืออยู่นี่
พริกกับพริกดิบ
กินกับพริกดิบเนาะคือแซ่บไหม
ต้องกระเทียมน้ำ
กระเทียมน้ำเด้
กระเทียมแล้วก็
สุดยอด
โอ้ถนัดว่าไทยตัวนี้
ตัวไหนไทย
บอกว่าเป็นเก็บตัวกลิ่น
สุดยอดครับ
วงเล็บน้ำปลาแดก
โอ้แต่ว่าทางหุ่นเขา หิว
นี่ว่าได้ทางมา
ลาบงัวนี่โอ้ยแหลกคัก เขาเฮ็ดให้กินลูกหลานมาตัวให้กิน
ฉันเห็นแต่ไทยอุดรมาบ้านพ่อใหญ่กันอยู่ก่อน กันนายกแม่
นี่ลิ้นเป็ดครับปากเป็ดปากเป็ด
เขาเรียนลาบมันคือบ้านเฮาเลย เฮ็ดใส่หัวสิไข่แม่เอง
ชิมนี้ขมไหม
โอ้เขาก็เฮ็ดจังซั่นละ
บนน้ำจิ้มครับ
ให้เขาเฮ็ดจังซั่นละ
จ้า ด่ากันอ้วนกินเลยนะ อย่าเพิ่ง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 จับ
เอา มานั่งพี่มานั่งพี่มาพี่อำนาจเร็วเร็วเร็ว
มันจะแสบอยู่
ใส่เนี่ย
แม่ตัว
เห็นไหมปากมัน
ใส่เนี่ย
ต่อกรุงเทพเร็วเปียกบอกหนาวบ่
กรอบฮะ
เอาเหรอเงาวะ
มึงไปหยังมึงคือจังบ่อันนั่นเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนไปโอ้พี่นี่ไปเอาเกงมาให้เปลี่ยนแน่
เอาเกมมากัด
กรอบแม่งเลย
เอาแกบอกกินนี่บอกพูด
ปากเป็ด
เออ
บ่ได้ดอกเจเจน่ะนะ
เสือน้ำเสือน้ำเสือ
มากัด
ตัดปากออก
กระเปียก
นี่
มานั่งกับหน้าแล้วบัดนี้
กินไม่ปากแล้ว
หามึงก็บ่ว่าเนาะ
เออ
มันเป็นจะอยู่ก็ว่าบอก
เสือตัวแดงนั่นน่ะเสือตัวแดงก็นั่นก็ได้
เดี๋ยวเอาอันใบตองมาห่อให้
แดงแค่ยาวน่ะเนาะเจ๊แดงแค่ยาวน่ะนะบ่แม่น
อร่อยไหม
แสดงรอมือมึงอ่ะล่ะ
ครับเรียบร้อยครับต้มเป็ดใบมะขามอ่อนครับ ต้มกระดูกเป็ดหรือว่าใส่ใบมะขามอ่อน สุดยอด ต้อง
มานั่งกับหน้าเร็วมาเถอะ
มาตรฐานซิมเขาต้องซิม
ตาย เห็นหมูก้อนเลยมันยอม ถึง
ซิมใบมะขามอ่อนครับ
ว่าจะเป่าห้องบ่เขา นี่แหละมันหัวบัน แล้วหัวไฟขาด ปล่อยไปเลยอ่านหลานแล้วถอดบ้านเงียบหัวมากเลย
โอ้เข้มข้นเข้มข้น
ไปทำหาเลย
ผ่านผ่านผ่าน
บอล ว่าไม่ให้งานเลยบอก
ก็ยังพักมันหมดมันบอก
บ่แดง
หมดแดง
อืม ที่ปอกเปลือกมัน
เธอใบบักกูดเธอจะแทรกอะไรพอแล้ว
มันสิแง่แม่นบ่
โอ้ยแต่กูบ่บอกมันก็สิซอยจนเบิดเด้น่ะ
บ่บอกเบรกก็คือบ่เบรกนะจัดเต็มนะ
กูละนาย
ก็จะมัดหัวกินเลย
กูละนาย
หัว
ข้อเป็ดครับข้อเป็ดสุดยอดเลยแซ่บนัว อะไรเหาะ
กระดูกกินไม่ได้กระดูก
กระดูกกินไม่ได้เด้เด็กน้อยนะติดคอยากอีกเลย
แข็ง แข็ง
โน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 
น้องภูมิอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
เอาไปอุดปากลูก
บ่มี
เด้อนั่น เออ หมอ
เดี๋ยวไปตัวหนึ่งพ่อ
นี่ครับเรียบร้อยครับเมนูที่เด็ดของเราลาบเป็ดครับเรียบร้อยแล้วครับ
บอกว่า เขาลองแล้ว ตัวแม่หลายตัวผู้ตัวเดียวมันไม่ไหว
ตัวแม่สักสี่ตัวตัวผู้
นี่ครับลาบเป็ด
มัน
ตัวหนึ่ง
เป็นตาแซ่บก็อย่างนึง
ผลิตตามเกลียวไว้นะ
ตอนนี้ตัวแม่ตัว
นะ
ลาบเป็ด
ตัวแม่ตัวตอนนี้
แม่
ก็
นั่นหกตัว
ผักทอดผักทอด
ว่าเดี๋ยวไว้ว่อนใจให้กับยายมันพากันหัวหลอกอะ
ผักทอดมันจะมีพริกครับพริกกระเทียม ใบมะกรูดทอดกรอบครับแล้วก็โรยด้วย รสดี นี่ก็ต้ม เป็ด ต้มใบบักขาม
เอา ไตไม่ได้ฟานบ่
ใส่น้ำแข็งพร้อม
บ่โอ้ยลืมจ้ะ อันหนึ่งเอามา เอามานี่ใส่เอาอย่างมา
จัดเลยลูกพี่ซิมให้เบิ่งกันนะเป็นจังไดครับเปื่อยอีหลีบ่เขาใส่น้ำแข็งบ่มันสิเปื่อยบ่
บ่แม่น
โอ้ยผัดไทยเดียวบ่ค่อย
ไหน ชิมดิ
เอาลอง
หนึ่งเอามาเอาตับกับไตมาหนึ่ง
กินกระดูกมันไหมตั้งสิหัวว่าเปื่อยว่าเปื่อยไหม
หมูจ้า เนี่ย
เอาตับกับไตมาก่อนลูก
หาไตอยู่เนี่ย
เนี่ยเลือด
เออเลือดจัดเลย
เต้นเต้นเต้น
อันนี้กินเป็ดนะ ไส้
ไตอยู่พุ่นละ
โอ้ไส้ไม่สับเลยไส้
อันนี้เลือดมีแต่แค่นี้แหละ
โอ้ยไส้ยังหยาบเลย
โอ้แล้วเด็ดทำไมเพื่อนมันไม่จัดเลยวะ ชิมชิมชิม
เอาแม่ตักผิดบอกนึกว่าจะตักผิด
อะไรพี่เป้าใครจะมาพี่เป้า
ไม่จะเอาช้อน
ไม่จะเอาช้อนสิ เปื่อยบ่เปื่อยกินกระดูกบ้างแล้วบอกน้ำว่าเปื่อยบ่เปื่อยหำ
ชิมก่อน
เปื่อยดีบ่บ่เปื่อยก็บ่ปรุงได้เนี่ยข้าหมอไปเลย
เปื่อยบ่
อันนั้นก็บ่เห็นไก่
บ้านเปื่อยแล้วบ้านเปื่อยมาไหน
ไม่เปื่อย
ถ้าเปื่อยไปไหนวะท่านตั้งต่อไปเรื่อยๆ
บ่ได้ปรุงได้เนี่ยเอาไฟใส่อยู่
แซ่บบ่
เกิดเสียไป
แมงเมาหรือมาเลยเว้ยเขาจะได้ขวแมงเมากินได้ทีนึง
ว่าเกิดไปบ้านเสียป่ะ
ไม่
ขวแมงเมาขวแมงเมา
มันจะแมงเมาข่อยอีกเลยบ่
เออกินบ่เนาะ
ขึ้นอยู่ด้วยเหรอ
ขวใส่เกลือก็ได้แซ่บเลย
กินแล้วเมาใส่กันเลยบัดนี้
เมาไม่เมาหรอ
เมาแมงเมาแล้ว
นี่นอดเลือดเป็ดครับ
ก็สบายครับสีไฟอย่างเนี้ย เมา
ปิดนี้ตัวแล้ว
ผู้ใดเข้าบ่เปิดได้ไหนเขาอยากแมงเมา
แต่แมงเมาไม่ได้เข้าเลยเปิดกันอยู่นี่หรอ
ไม่ไหน
เอาห้องมันเลย
สุดยอด
มาคุณตาม
เอาไม่เห็นเลยบ้านเอาครับ จะเที่ยงไปล่ะ
เอลเซ่ป่ะ
พรุ่งนี้จะเอาไปโรงเรียนนะคะ
มักจะเอลเซ่แล้วนี่กับผักทอดสุดยอด
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนไม่มีขนมไปโรงเรียนนะ
กินครับซิมกับผักทอดสุดยอดครับ นี่ไงโอ้โห มันห่อนบ่วะ บ่ห่อนปานใดหรอกมั้งเนาะ
เอาเต้นมั้งคะเนี่ย
แม่งเมา
พอนึกว่าฟัน
<laughs>
เขาให้ยาพอดีเลยเฮ้ยนะเขาเรียกว่าฟันจังหวะ
แม่งเมา
ก็บุ้งเลยเนี่ยไม่เป็นไรไหม
เป็นไปทั่วตัว เที่ยงแล้วแม่นบ่ ถึงไปแล้วแม่นบ่
แม่มือบ่
มือจับให้
โดด
มัตนา ยา ไป ฟัง ยา
ผมคิดอย่างนั้น นี่ยุ่งบอกตายละชีวิตแบบยังขนาดมาก
ลูกข่างบ้าเนาะมันไม่ยุ่งแพ้เลย
ถึงมัน
ย่างกันเนาะลาบเป็ดกันนะเฮาก็จังเฮ็ดเกาเหลากินกับบ่อิ่ม
โอเคแล้ว ลงตัวแล้วเนี่ย
มานั่งทำไมไต้หวัน
เดี๋ยว นี่นั่งนึงบ่เห็นหันเราให้เห็นเอาเองไหม
คอยด่าเขาเนี่ย
ให้เงินเอาเองเด้
โอ้ยินแล้วตัวนี้
กินแล้วท่านได้ให้กินบ่
เออมันมากิน
ยางรออีกมันบ้างกิน
ยังรอบ่ได้กินแล้ว เนาะเนาะ
มาถามว่าเธอว่า
นั่งมองไหลเลยว่ะ
เขาใช่หรอ เขาใช่หรอ
ต้อง นอนหลับสบายเลย
แมงเม่าเข้ากองไฟ รวมกันป่ะ เคยแมงเม่าบินเข้ากองไฟบ่
ดังกันได้ที่เงิน ยังเมาเข้ากองไฟนะ ดังกันที่เพ่งเพ่งคนน่ะ
ไอ้อย่างถอดใบกับไอ้ใบมะกรูดก็พอแล้ววะแบบนี้
ไหนจะเขาเป็นวัยรุ่นพุ่นเนาะ แมงเม่าบินเข้ากองไฟเนาะ
ถ้าปลานั้นมันมีไผไปทอดเลย
มา เฮ็ดถอดแสบปะนี่ไม่ต้องเฮ็ดแนวอื่นหรอวะ
ของ
ผู้ใดผู้นี้วะ
หนุ่ย
นี่
หนุ่ยเรากินข้าวหนุ่ย
เด้อบัดนี้เด้อ
จัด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 
แล้ว
ลงตัวทุกอย่างเลยครับนี่
อ่ะ ใส่น้ำ
ในน้ำเต้
โอ้คุยแก้มอัน
บอกแตงกับหวานหวานเนาะ
ปิดบ้าน ปิดบ้านได้เนาะแม่งเมาสิเข่าลูก
ไรยุ่งจะว่าแมงเม่าเข่าบ่ทีนี้
เออ
ฉีดยายุ่งแมงเม่าเข่า ครับเมอร์ลินสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลย
นั่งอยู่บ้านเอง ของ
มาจาก RCA
โอเคอาจจะเนี่ยมันมัน
อยากจะ RCA เลย
เออ RCA ผับ ได้อ่ะ ไปโชคดี
ครับ เอามึงกลับแล้วโทรศัพท์มึงอยู่นี่ใครอยู่ จะได้เอาไปจับเนี่ย
เอาไปจำเลยบ่
โอ้กูก็จับตะเพียงให้เว้ย
นี่ครับ
เบา
ที่เด็ดครับที่เด็ด
เดี๋ยวเงินเป็นกำ
มี ลาบ
ลำย่องเขาเนาะ
มันสิเมา
อย่างลำยอง
มันไทย
เนาะมันจะลำย่อง
ลาบเป็ดต้องกินกับใบ
ลำยองกินเหล้า
นี่ครับใบบักกูดครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกทอด สุดยอด
ผู้ใดเขย่าคนนี้ท่อมบ่
บัว
ผู้ใด
กระเทียมมันแกะเปลือก
กระเทียมไม่ต้องแกะเปลือกครับ กินเต็มๆครับ สุดยอด อร่อยมากมายครับ
หยาบนะ
เบิดตูดเลยอ่ะบัดนี้เปลี่ยนเจ้ามือใหม่มากมันหนักหนาเลยกว่าจะจับท่านเลย
ต้องมีมันอะไรเลย
สุดยอด
ว้าว
ก็เห็นก็หลอกให้
ครับผม
ได้ก้อนละมือนี่มันว่าจะเจ้าเจ้า
ฝากไว้เท่านี้นะครับ
มือไม่เล่น
ยายสิน กินแซบครับผม ก็ฝากช่อง ใหม่ๆของโจชาแนลครับ ช่องดีๆเด็ดๆครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เอาได้ว่าหนู
แก้วเพื่อนเดี๋ยวว่านแก้วแก้วมาให้